เปลี่ยนกันชนหน้า ราคาไม่เบาแต่น้ำหนักเบามากนี่แอตลาสนะครับผม นี่เท่ากันเลยน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า จะกินน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะแต่ขอวางก่อนนะครับก็ถือสองข้างก็ไม่ไหวแล้วนะ อ่ะเดี๋ยววางก่อนนะ อืม อ่ะมาดูใกล้ๆเลยมา ตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนหน้าแอตลาสนะครับปกติเนี่ยจะเป็นรุ่นเหล็กนะที่เราติดกันบ่อยๆนะแต่ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แหมเคาะได้เลยนะครับแบบนี้นะครับมีไฟเลี้ยวมีอะไรมาให้นะครับซึ่งตัวนี้เราจะติดในรุ่น Next Gen Ranger นะครับคันสีน้ำเงินนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวตอนเสร็จอีกทีนึงซึ่งพิเศษกว่านั้นเราติดตัวนี้เพิ่มไฟ อ่ะครบเซตเลยนะครับด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอชมก่อนนะว่ามันจะหล่อแค่ไหนนะครับใครที่ชอบน้ำหนักเบาแต่ราคาไม่เบาจัดแอปลาสอลูมิเนียมของ Hamer ได้เลยนะครับรับรองโดนใจแน่นอนไป